สวัสดีพี่น้องมื้อนี้
คิดว่าได้
พาซุมผู้ใหญ่บ้านนะหัวหน้าผู้ใหญ่บ้านเพิ่นมาเที่ยวมาเบิ่งมากินข้าวมื้อนี้เพิ่นสิไปต้อนรับผู้ว่าเพิ่น
เอานี้เข้าไปอุ่นห่อนๆบ่นี่ต้มนี่
นั่นผู้ว่า นั่นผู้ใหญ่บ้าน
อุ่นห่อนๆมากินเบียงมันจังสิดีตัว
นั่น แม่บ้านเพิ่นมาเลี้ยงข้าว
มันมันเย็นแล้วเดี๋ยวนี้มันเย็นแล้ว
นะพาทีมเจ้านายมากินมากินข้าวก่อนนี่ผัก น้ำพริกก็มีนะพอทางพังลาวเขาเอิ้นบักเผ็ด
ซุป อันนี้ซุปซุปซุป
เออนี่ ซุปหน่อไม้ นี่ผักพี่น้องผักสะตออันผักสะตออิชิย่ำเช้าต้องกินอิชิกับ
ครับ
อีหยังนะ
ครับวันนี้
อันนี้
คาราบาว
คาราบาว
แกงขี้เหล็กพี่น้องนี่แกงขี้เหล็กนี่เมียหัวหน้าผู้ใหญ่บ้านเพิ่นแกงมา นกหมดแล้วพี่น้องเอ้ยนกถ้วยบักใหญ่โอ้
กำลังถอดมาอีกเหรอ
ผู้ใหญ่บ้านกินหมดพี่น้องเอ้ยนี่ข้าวเหนียวหมดแอดแสดกระติบหนึ่งโอ้ผู้ใหญ่บ้านมีแต่ผู้
ปลาก็แกงขายเลย
คักๆเลยเพิ่นจะไปต้อนรับผู้ว่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ทำนี่แกงขายเลยสบายใจ
โอ้อืมอ่ะ